อันนี้เป็นทริปครอบครัวนะคะ
เอาฝั่งนู้นหมุนมาทางนี้ครับ หมุนมา มองกล้องนะครับมองกล้องนะ
นี่นะคะ <coughs> หลังจากที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะก็จะใส่ชูชีพนะคะแล้วก็ จะลงที่สะพาน <coughs> สะพานก็ไม่อันตรายนะคะ ก็จะแข็งแรงค่ะสะพาน ค่ะ ทีมงานก็จะดูแลอย่างดี ค่ะ นะคะ ทริปดำน้ำอ่าวแสมสารใช้เวลา3 ชั่วโมงนะคะ รอบนี้จะเป็นรอบ 11 โมง นะคะก็จะกลับอีกทีก็จะเป็นบ่าย 2ค่ะ นะคะ อันนี้เขาเป็นทริปเหมาลำนะคะ แล้วก็จะมีพาคุณแม่มาเที่ยวนะคะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่ลงน้ำนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่ลงน้ำค่ะ อันนี้ก็ ไม่รู้ใครพาใครเที่ยวนะคะ ไม่รู้คุณแม่พาเที่ยวหรือคุณลูกพาเที่ยว ค่ะ เป็นทริปที่ น่ารักค่ะมาเป็นครอบครัวท่านใดสนใจนะคะที่จะพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวนะคะ หรือลูกๆมาเที่ยวก็ทักมาได้ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 065-453-5668 ค่ะ นะคะค่ะ ID 0654535668 นะคะ ID Line ค่ะ ก็ค่ะ นี่นะคะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลบนเรือ3ท่านนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า